ตอนที่ฉันกับอันคริสไปถึง เอลิสก็อยู่ที่นั่น เธอได้ต่อว่าพวกเราและพูดสิ่งที่ฉันรู้สึกเจ็บ หลังจากนั้น เขาก็ได้ไปเพื่อจะไปเอาอาหารแต่ก็ได้พบกับเอเลยรีบกลับมา แล้วตอนที่เขาขนมปังมาให้ฉัน มันเป็นขนมปังที่เหมือนกับชื่อฉันเลย หลังจากนั้นเอก็ได้เห็นฉันอยู่ตรงนี้ เขาเลยรีบมา หลังจากนั้น เขากับอันคริสก็ทะเลาะกัน แล้วทำไมเขาต้องทะเลาะเรื่องของฉันด้วยล่ะ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้สนใจฉันไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเขาเพิ่งจะมาบอกว่าชอบฉันเอาตอนนี้ กันล่ะ ทรายได้ทำการหย่าให้กับฉัน แล้วอันคริสก็ได้เข้ามาปลอบใจ แล้วก็พาฉันไปดูดอกไม้ไฟ มันโรแมนติกและสวยงามมาก ถึงจะเป็นวันที่ฉันเจ็บปวดที่สุดก็ตาม แต่อย่างน้อยก็ยังมีใครสักคนที่อยู่ข้างฉัน แค่เวลาสั้นๆก็พอแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ฉันต้องการมาตลอด เอ้ย ก็ฉันบอกแล้วไงว่ารีบตามมา นะนี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ อยู่ดีก็ลากฉันออกมาทำไม ฮะ ฉันถามจริงเถอะ นะ นี่ นายไม่เข้าใจสถานการณ์หรือไง อีกอย่างนะ ตอนนี้นายถูกถอนหมั้นแล้ว แล้วฉันก็จะพานายออกมาด้วย ว่าไงนะ นี่เธอหยุดหลงอะไรที่เธอไม่ควรจะหลงได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวสิ นะ แต่ว่ายังไงไม่ใช่ว่านายก็ชอบฉันหรอกหรอ หา แล้วฉันไปชอบเธอตอนไหน เธออย่าหลงระเริงในสิ่งที่เธอทำไปในตอนเด็กสิ ตอนเด็กเธอช่วยชีวิตฉันจากตอนจมน้ำก็จริง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะชอบเธอสักหน่อย และอีกอย่างนะ ว่าไงนะ นายไม่ได้คิดอะไรเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันไม่เคยคิดกับเธอ ฉันแค่คิดกับเธอเป็นน้องสาวเท่านั้น ฉันไม่เคยรัก และไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกับเธอด้วย เพราะฉะนั้นอย่าหลงระเริงได้แล้ว เข้าใจแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้เธอจะพูดอะไรต่ออีกล่ะ ฮะ แล้วตอนนี้ยังมาคิดว่าฉันชอบคนอย่างเธอเนี่ยนะ ฉันมีภรรยาอยู่แล้ว และทำไมฉันต้องไปชอบคนอย่างเธอด้วยกัน ฮะ เดี๋ยวสิ แต่ทำไมนายถึงคิดแค่ฉันเป็นน้องสาวล่ะ นะไม่ใช่ว่านายที่ยอมไปก็เป็นเพราะว่าชอบฉันหรอกเหรอ แล้วทำไมนายถึงต้องพูดอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ หา เหตุผลน่ะเหรอ ชิ น่ารำคาญชะมัด ก็เพราะเธอเป็นผู้ช่วยชีวิตเท่านั้นแหละ อ๋อ มีอะไร ทำไมถึงทำหน้าเศร้าๆแบบนั้นล่ะ นายนะ ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ตอนที่นายพาฉันขึ้นไปร้องเพลง มันน่าอายมาก ตอนนี้ฉันแทบจะรู้สึกว่าฉันจะกลายเป็นลูกโป่งอยู่แล้ว หืม ไม่แปลกนะ เดี๋ยวนะ คงไม่ใช่ว่านายไม่เคยขึ้นเวทีหรอกใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย นี่นายคงไม่ได้ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกหรอกใช่ไหม นะ เดี๋ยวนะ ถ้างั้นแล้วก็ทำไมเสียงนายอ่ะเพราะจัง หืม เสียงฉันเพราะเหรอ แต่ฉันก็ได้แค่คะแนนกลางๆในวิชาดนตรีเองนะ นายจะบอกว่าเสียงฉันเพราะได้ยังไง อีกอย่าง เฮ้ย เอาจริงดิ ฉันโคตรเสียดายเลย ฮะ เสียดายอะไรอ่ะ อีกอย่างนะ ตอนนี้อ่ะ เหมือนว่า ฉันจะไปตามเอก่อน รู้สึกเหมือน รู้สึกผิดนิดหน่อยนะ อย่างน้อยก็จะต้องปรับความเข้าใจกับเขาให้ได้ก่อน นายคิดว่ายังไงเหรอ ฉัน ก็แค่คิดว่าควรปรับความเข้าใจน่ะ ฉันไม่รู้สิ ทำไมนายไม่ตอบอะไรเลยล่ะ อีกอย่าง หืม มีอะไรเหรอ เฮ้ย มีฉันคนนี้อยู่ทั้งคน ยังไปนึกถึงคนอื่นได้เนาะ ตอนนี้ฉันงอนสุดๆเลยอ่ะ มีฉันอยู่แล้วยังจะไปเอาคนอื่นอีกเหรอ แค่ฉัน ฮะ อะไรนะ นายพูดบ้าอะไร ก็ฉันเป็นคนดีที่สุดในโลกเลยนะ นายไม่เอาฉันแล้วจะเอาใครได้ ฉันไม่เชื่อ นายไม่ใช่คนดีและฉันก็ไม่ต้องการด้วย เฮ้ย ทำไมอ่ะ ฉันไม่ใช่คนดีตรงไหน ไม่ใช่ นายมันคนสารเลว สารเลวสุดๆ แบบว่า สารเลว งี่เง่า โอ๊ย หนาว เฮ้ย งั้นคนไม่ดีคนนี้ก็จะช่วยคุณสุภาพสตรีที่แสนงดงามเอง ฮะ ก็แบบที่พูดนั่นแหละ ฉันไม่ค่อยชอบพูดทางการสักเท่าไหร่ แต่มาพูดแบบนี้ก็ตลกดีว่ามา นายเอาเรื่องทางการมาล้อเล่นเหรอ ไม่อะ ไปกันเถอะ รีบกลับบ้านเราได้แล้ว บ้าน โอเค กลับกันเถอะ สร้อยข้อมือนี่ คิดอะไรอยู่เหรอ ทำไมทำหน้าเศร้าๆแบบนั้น ไม่มีอะไร นายกลับมาแล้วเหรอ อันคริส ที่มือของนายมีอะไรด้วยนะ มันสวยจัง นายซื้อมันมาจากไหนเหรอ อ๋อ ใช่สิ ฉันกำลังคิดเรื่องสร้อยข้อมืออยู่นะ หืม สร้อยข้อมือเหรอ ทิ้งๆไปเถอะน่า ฉันคิดว่านะสร้อยข้อมือน่ะไม่เหมาะกับนายเลยสักนิด เอ๊ะ เออ แต่ว่า แต่นี่เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เอลให้ฉัน หลังจากที่เราแต่งงานกันนะ แล้วก็ยังเป็นของที่ฉันอยากได้ตั้งแต่ตอนยังเด็กด้วย เออฉัน ไม่กล้าทิ้งมันเลย ฉันว่าเอาไปคืนให้เขายังจะดีกว่า การทิ้งไป มันก็จะน่าเสียดาย เฮ้ย อย่าร้องไห้เลยนะ มานี่มา เฮ้ย นายนะอย่าเศร้าไปเลย อีกอย่างนะเขาน่ะ เป็นแบบนั้นนายยังจะรักเขาได้อีกเหรอ มาอยู่กับฉันนี่มา เอ้ย ไม่สิ ตอนนี้นายก็เป็นคนของฉัน เออ พูดแบบนี้ได้ใช่ไหมอ่ะ ฮิฮิ น่าหงุดหงิดชะมัด แต่ว่านะ แต่ฉันไม่กล้าทิ้งมันจริงๆ มันเป็นของที่เอลให้ฉัน และ ฉันก็ไม่กล้าด้วย เฮ้ย ถ้านายไม่กล้า นายก็แค่นับ1 2 3แล้วโยนเข้าเตาเผาไปเลย อุ๊ย ฉันลืมไปว่าบ้านไม่มีเตาเผานี่หว่า เพราะฉะนั้น นายเห็นถังขยะที่อยู่ข้างหลังฉันไหมอ่ะ แค่นับ1 2 3แล้วโยนเข้าเลย เออ แต่ ฉันก็ยังทำไม่ลงอยู่ดีอ่ะ เออ ฉันไม่กล้าทิ้งมันจริงๆ เฮ้ย ฉันพูดได้ง่ายๆเลยนะ นะใช่สิ แล้ว ของที่นายถือน่ะ มันซื้อมาจากที่ไหนเหรอ อ๋อ อันนี้เหรอ ฉันซื้อมาเองแหละ ที่จริงมันเป็นของที่แม่ฉันเอาให้นะ บอกว่าถ้าชอบใครก็ให้คนนั้นเลย เอานี่ ดูสิเหมาะกับนายกว่า ไอ้สร้อยนี่ยังเยอะเลย ดูสิสวยใช่ไหมะ เออ เออ ก็สวยนะ แต่ว่าทำไมต้องมาให้ฉันล่ะ นี่คงไม่ได้ล้ออะไร เดี๋ยวสิ นายจะเอาสร้อยฉันไปทำอะไร เอ้ย ถ้านายไม่กล้าทิ้งแล้วก็ดูนี่นะ หนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง เรียบร้อย เข้าถังขยะไปแล้ว ตอนนี้ฉันทิ้งให้นายแล้ว ถ้าจะเกลียดใครก็เกลียดฉันแค่คนเดียวแล้วกันนะ อีกอย่าง นั่นไม่เหมาะกับนายเลย ฉันว่าใส่แบบนี้สวยดีออก ขอบคุณนะ ฉันก็รู้สึกว่าชอบอยู่ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวฉันไปทำอาหารก่อนนะ เออ เดี๋ยวนายน่ะไปนั่งรอก่อนนะ โอเค นายจะทำอาหาร ไม่สิ นายจะทำอะไรเหรอ ว่าแต่ทำไมทำตัวลับๆล่อๆ ทำไมหน้านายแดงแบบนั้น ไม่มีอะไร หา เออ ถ้างั้น มาดูนี่สิ มันน่ากินมากเลยนะ เอาจริงดิ ก็ได้ เฮ้ออะไรดำๆนะ น่ากินไหมอ่ะ ฉันทำสุดฝีมือเลยนะ เออ เดี๋ยวนะ ดูดีๆแล้วนี่มันฮอทดอกนี่ ว้าว ดูออกเลยเหรอ ว่าแต่ทำไมนายถึงดูโกรธจังอ่ะ มันไม่น่ากินหรอ มันออกจะน่ากินหรอก น่ากินสิ น่ากินกับผีเลยแหละ ตอนเนี้ยถ้าฉันกินนะ ฉันคงไปอยู่ที่โรงพยาบาลแง่งๆฮอทดอกพอว่าแต่มัดเป็นโรคมาจากไหน มันกินได้ด้วยเหรอ อ๋อ ก็กินได้นะ ตอนไปตั้งแคมป์น่ะ ก็กินกับมิกกิตอยู่อ่ะ เฮ้ย ขอโทษที เดี๋ยวฉันไปทำอาหารเอง ส่วนนายอ่ะก็เก็บจานในพวกนี้ไปทิ้งเลยนะ เดี๋ยวฉันไปทำอาหารก่อน ฮึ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  ว้าว น่ากินจริงๆเลย เออ ก็รีบๆกินสิ เดี๋ยวก็ไม่ได้กินหรอก เฮ้ย นายเนี่ยนะ ว้าว น่ากินที่สุดเลยงงงเฮ้ย นายน่ะน่ารำคาญมาก ช่างเถอะ ฉันจะกินแล้ว งำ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  อ๋อ ว่าแต่นายทำอาหารอร่อยแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย มันอร่อยกว่าร้านอาหาร5 ดาวเสียอีกอ่ะ เออ ชะเออนายเคยไปร้านอาหาร5 ดาวไหม ก็เคยไปนะ กี่ครั้งหรอ ปกติที่เมืองของฉันน่ะ มีแค่2-3ร้านเอง งั้นเหรอ เออที่เมืองของฉันฉันก็ไปกินทุกเช้าทุกสายทุกแลงนะ ตอนยังเด็กน่ะ พอดีว่าพ่อกับแม่น่ะไม่ค่อยมีเวลา แล้วคนใช้ที่บ้านน่ะ ก็พากันลาออก เพราะสาเหตุหลายประการ คนนึงได้รับอุบัติเหตุ คนนึงตกลงมาจากตึกน่ะ ก็ไม่รู้ไปทำไปท่าไหน หืม เฮ้ย ฉันก็ไม่แปลกใจแล้วล่ะ งั้นเหรอ เดี๋ยวฉันเอาจานไปล้างก่อนนะ เดี๋ยวก่อน คือ ฉันมีอะไรจะบอกนะ คือว่า วันนี้เพื่อนฉันจะมาที่นี่ เธอไม่ว่าอะไรใช่ไหมอ่ะ คือ เพื่อนฉันออกจะน่ารำคาญไปหน่อยนะ นะ เธอต้องมีความอดทนล่ะ หืม โอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะยังไง นั่นก็เพื่อนของนายนี่ นะจะจริงเหรอ เออ มีอะไรเหรอ ทำไมถึงดูหงุดหงิดจัง เออ นี่ เป็นอะไรเหรอ ไม่มีอะไร คือว่า ฉันก็แค่คิดว่า เพื่อนของฉันน่ะ พวกเขาอาจจะกวนประสาทไปหน่อยนะ อย่าไปสนใจ ก็ไม่สนใจอยู่แล้ว จะอะไรนักหนาเนี่ย เอกเดี๋ยวฉันจะเก็บบ้านนายแล้วนะ เพราะว่าบ้านนายน่ะดูเหมือนจะอยู่ในธีมคริสต์มาสอยู่ เดี๋ยวฉันจะต้องไปจัดการก่อนแล้ว นี่มันจบเทศกาลคริสต์มาสไปหลายวันแล้วนะ เออจริงด้วย